เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
เมื่อกี้พี่กัดคำใหญ่
กัดคำใหญ่มากเลยมันก็เลยหล่นใช่ไหมคะ โอ้โห อร่อยมากเลยอ่ะน้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพราวจะทำอะไรคะ
กินโรตี
อ๋อ ยืนรอโรตีอยู่เหรอคะ รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวรถโรตีมาจะได้กินโรตีแล้วค่ะ แล้วรถโรตีมาแล้วนู่น มานู่นแล้วค่ะ
รูปอยู่
แพรวพราวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ยิ้มยิ้ม
นี่ สั่งธรรมดา2ไข่2นะคะ นี่นะคะ
ทำเป็นป่ะ
โรตีเจ้าประจำที่บ้านพี่แพรวน้องพราวนะคะ สะบัดใหญ่เลย ได้เวลาลงกระทะแล้วค่ะ นี่ อันนี้ทำใส่ไข่ก่อนนะคะ ใส่ไข่ไป1ฟอง ตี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 
บอกแม่ว่าใส่ไข่ใบหนึ่งฟองแป้งไม่ต้องใส่ไข่เจียว
<laughs>
ไปทำไข่เจียวพอแล้ว
เขาจะกินโรตี ไม่ใช่กินไข่เจียวนะคะ นี่ลงแผ่นที่2แล้วค่ะ ของพี่แพรวน้องพราวเป็นกินไข่นะคะ โอ้โห กระเด็นค่ะ โชว์ลีลาด้วยนะคะ ขึ้นแผ่นที่3แล้วนะคะ เราสั่งไข่2ธรรมดา2ค่ะ ไม่เอาแบบตัดนะ แบบตัดมันกรอบไปมันไม่นุ่ม ธรรมดาของตาของยายลงแล้ว นี่ดูน้องๆดูสะบัดใหญ่เลย นี่ไง นี่นี่
ให้เขาถ่ายภาพนี่แหละทำกงๆแบบไหนอย่างนี้
ใครอยากใส่เครื่องก็มีนะคะ นี่เครื่อง สำหรับเด็กๆชอบ ใส่นิดหน่อยไม่ต้องเยอะ นี่ใช้มือจับเลย เสร็จแล้วนะคะ โรตีของเรา4แผ่น นี่โรยนมลงแล้วนะ โรยนม อ๋อไปแผ่นที่2ต่อ อ๋อ เยอะมาก น้ำตาลก็นิดเดียว นี่นี่แน่นี่แน่ นี่เรียบร้อยค่ะ ม้วนแล้วนะคะ
ไม่กินเลยใช่ไหม
กินเลย พัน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  นี้ถึงของพี่แพรวน้องพราวแล้วนะคะ ไข่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ 60
ใส่ไข่
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
เมื่อกี้พี่กัดคำใหญ่มาก
กัดคำใหญ่มากเลย มันก็เลยหล่นใช่ไหมคะ โอ้โห คำเบลเลอร์เลย โอ้ โอ้ โอ้
พี่กัดคำเหมือนเลยใหญ่ขนาด
โอ้โห ตาพี่มั่ง หมดปากยังคะ โอ้โห กัดคำเบลเลอร์เลย โอ้โห เป็นไงคะ รสชาติ
อ่อนหวานตรงนี้อ่ะ
หวานหวานตรงนี้มันโดนนมไงคะ มันก็เลยหวาน
กินสิคะ
เต็มปากเต็มคำ รสชาติเป็นไงคะ อร่อย กินดูอร่อยอร่อยมาก
กินไม่ได้ เห็นไหมตกเต็มเลย ค่ะ แม่ค่ะมันลอกมา กระดาษตก
ตกเลยใช่ไหมคะ ดูอร่อยมากเลยอ่ะน้อง อือหือ อือหือ โอ้โห
ห้าปาก ก็จะน้องเป็นช่องนอนแบบ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กด Subscribe
subscribe ให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย